สวัสดีครับ อยู่กับเราร้อยหลาหน้าเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ ห้า มกราคม วันนี้เราอยู่กับคู่เด็ดๆ สาม คู่ด้วยกันนะครับ มาพบกับคู่แรก เมื่อจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดรัง King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของ The Baggies เวสต์บรอมวิชอัลเบียน คู่ที่ สอง เจ้าบ้านฮาโปเอลไฮฟาต้องเปิดรังรับมือกับอริร่วมเมืองอย่างมัคคาบี้ ไฮฟา และคู่ที่ สาม คู่สุดท้าย เจ้าบ้าน เอฟ ซี แมคอาเธอร์ เตรียมเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงโอ๊คแลนด์ เอฟ ซี สามคู่ที่ไม่ควรพลาดประจำวันนี้ครับ บอกเลยเด็ดแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ทัศนะคู่อื่น ผมจะอัปเดตเพิ่มเติมให้ที่บ้านเขียวนะครับ ที่ แอท หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ มาพบกับคู่แรก เมื่อจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดรัง King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของ The Baggies West Bromwich Albion ในเวลาตีสามตรงครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนครับเลสเตอร์เจ้าบ้าน ตอนนี้อยู่อันดับ สิบสี่ มี สามสิบสี่ แต้ม ยี่สิบห้า นัด ชนะไป เก้า นัด เสมอ เจ็ด นัด แพ้ เก้า นัด สวนทางกับเวสต์บรอมวิชทีมเยือน อันดับ สิบแปด มี สามสิบเอ็ด แต้ม ยี่สิบห้า นัด ชนะไป เก้า นัด เสมอไป สี่ แพ้ไปถึง สิบสอง นัดด้วยกันครับ ทีนี้มาดูสถิติ head to head กันบ้างครับ ต้องบอกว่าเลสเตอร์คือของแสลงของเวสต์บรอมวิชอย่างแท้จริงเลยครับ เพราะ เจ็ด นัดหลังสุดที่เจอกันเลสเตอร์ชนะไปถึง ห้า นัด เสมอ สอง นัด ไม่เคยแพ้เลยครับ แบบนี้สถิติเจ้าบ้านได้เปรียบในทุกมุมครับ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดเลสเตอร์อาจจะมีสะดุดบ้างจากการไปเยือน แต่ถ้ากลับมาเล่นในบ้าน พวกเขาเพิ่งชนะดาร์บี้มา ความมั่นใจของเจ้าบ้านเยอะขึ้นมากครับ ส่วนเวสต์บรอมวิชฟอร์มกำลังดิ่งครับ แพ้ไป หก จาก สิบ นัดหลัง โดยเฉพาะเกมนอกบ้าน สอง นัดล่าสุด แพ้รวดแบบยิงประตูไม่ได้เลยครับ มาดู line-up ที่คาดว่าจะลงสนามครับ ทั้งสองทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกัน เลสเตอร์นำโดยโทมัสยืนหน้าเป้า มีตัวรุกจัดจ้านอย่างมาวิดิดีและฟาตาวู คอยลากเลื้อย แดนกลางใช้ความเก๋าของสกิปและเจมส์คอยคุมจังหวะ ส่วนเวสต์บรอมวิชใช้จอห์นสตันค้ำหน้าเป้า ปัญหาคือพวกเขาต้องรับมือกับเกมรุกริมเส้นที่รวดเร็วของเจ้าถิ่นให้ได้ ถ้าคุมพื้นที่ไม่อยู่ มีโอกาสรั่วสูงมากครับ มาถึงจุดสำคัญ ไม้กั้นในวันนี้ครับ เปิดออกมาให้เลสเตอร์ซิตี้เป็นต่ออยู่ ที่ไม้กั้นศูนย์ในตอนนี้นะครับ ไม้กั้นเสมอแบบนี้กับทีมที่สถิติคมมิด และเจอทีมเยือนที่แพ้นอกบ้านเป็นว่าเล่น ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ ขอเลือกเชียร์ไปที่เลสเตอร์ซิตี้ครับ คาดว่าเฉือนชนะ สองต่อหนึ่ง หรือ สามต่อหนึ่ง และสกอร์สูงมีลุ้นแน่นอน คู่ที่ สอง เจ้าบ้านฮาโปเอลไฮฟาต้องเปิดรังรับมือกับอริร่วมเมืองอย่างมัคคาบี้ ไฮฟา ในเวลาตีหนึ่งครึ่งครับ มาส่องสถานการณ์ตารางคะแนนกันก่อนครับ มัคคาบี้ ไฮฟา ผู้มาเยือน ตอนนี้อยู่อันดับ ห้า มี ยี่สิบห้า คะแนน แข่งไป สิบหก นัด ชนะไป หก เสมอ เจ็ด แล้วแพ้ไปเพียง สาม นัด โดยมีสถิติเกมเยือนที่ดีที่สุดในลีกครับ ยังไม่แพ้ใครเลยนอกบ้าน ตัดมาที่เจ้าบ้านฮาโปเอลไฮฟา สถานการณ์วิกฤตครับ รั้งอันดับ สิบเอ็ด ห่างจากโซนตกชั้นแค่เอื้อม แข่งไปทั้งหมด สิบหก นัด ชนะไป ห้า เสมอไป สาม แล้วแพ้ไปถึง แปด นัด ถือว่าหนักพอสมควรครับ แล้วปัญหาคือฟอร์มในบ้านตัวเอง ที่แพ้ไปแล้วถึง แปด นัดด้วยกันครับ ทีนี้มาดูสถิติ head to head กันบ้างครับ ต้องยอมรับครับว่ามัคคาบี้ไฮฟา คมมิด เจ็ด นัดหลังสุด เก็บชัยชนะได้มากกว่า และที่สำคัญคือ นัดไหนที่มัคคาบี้ชนะ พวกเขาชอบยิงขาดครับ มีทั้ง ห้า ต่อ หนึ่ง และ สี่ ต่อ หนึ่ง ให้เห็นมาแล้ว คือนัดล่าสุดที่เจอกัน พวกเขาฮึดสู้จนเสมอมาได้ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ครับ พูดถึงฟอร์มล่าสุด มัคคาบี้ไฮฟา ตอนนี้ต้องเรียกว่าแนวรุกติดเทอร์โบครับ สอง นัดหลังสุด ยิงรวมกันไปถึง สิบสอง ลูก ความมั่นใจตอนนี้ทะลุเพดานไปแล้วครับ ส่วนเจ้าบ้านฮาโปเอลไฮฟา หนังคนละม้วนเลยครับ สิบ นัดหลังสุด แพ้ไปถึง เจ็ด นัด ล่าสุดในบ้านก็เพิ่งแพ้มา ศูนย์สอง ปัญหาใหญ่คือเสียประตูแทบทุกนัดเลยครับ มาเจาะลึกที่ line up กันครับ มัคคาบี้ไฮฟา ของกุนซือบารักบัคฮา จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำโดยกัปตันทีมตัวเก่งอย่างฮาซิซ่า และมีหน้าเป้าที่กำลังเข้าฝักอย่างเมลาเมดคอยล่าตาข่าย ฝั่งเจ้าบ้านฮาโปเอลไฮฟา นำโดยกัปตันทีมมาลู จะใช้ระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เน้นความรัดกุมเป็นหลัก โดยวางซาแบ็กเป็นตัวตัดเกมคอยเก็บกวาด ก่อนถึงแผงหลัง ข่าวดีคือทั้งสองทีม สภาพทีมสมบูรณ์ไร้ตัวเจ็บ key man พร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดลงห้ำหั่นกันครับ มาถึงจุดสำคัญ ไม้กั้นในวันนี้ครับ มัคคาบี้ไฮฟา เป็นต่อสูงถึง หนึ่ง ลูก ถึงลูกควบลูกครึ่ง หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสองห้า ในตอนนี้นะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับเกมดาร์บี้แมตช์แต่มันสมเหตุสมผลครับ เมื่อเทียบกับสถิติการยิงถล่มทลายของทีมเยือน กับความเปื่อยของเกมรับเจ้าบ้าน นาทีนี้ชื่อชั้นและโมเมนตัมเทไปฝั่งสีเขียวเกือบทั้งหมดครับ ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ ขอเลือกเชียร์ไปที่มัคคาบี้ไฮฟาครับ คาดว่าชนะขาด สองต่อ ศูนย์ หรือ สามต่อ หนึ่ง ครับ และคู่ที่ สาม คู่สุดท้าย เจ้าบ้าน เอฟ ซี แมคอาเธอร์ เตรียมเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูง โอ๊คแลนด์ เอฟ ซี ในเวลาบ่ายสามโมงตรงครับ เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์บนตารางคะแนนครับ ฝั่งผู้มาเยือน โอ๊คแลนด์ เอฟ ซี ตอนนี้รั้งจ่าฝูงของลีกอย่างสง่าผ่าเผย แข่ง สิบ นัด มี ยี่สิบ คะแนน แข่งไปทั้งหมด สิบ นัด ชนะไป หก เสมอไป สอง และแพ้ไป สอง เช่นกันครับ ถือเป็นปีที่พวกเขาท็อปฟอร์มมาก ส่วนเจ้าบ้านมาคาเทอร์ก็ไม่ธรรมดาครับ อยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง มี สิบแปด คะแนน แข่งไปทั้งหมดตามหลังจ่าฝูง เพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้นครับ ทีนี้มาดูสถิติการเจอกัน หรือ head to head กันบ้างครับ จุดนี้ต้องบอกว่า โอ๊คแลนด์ เอฟ ซี มีสถิติที่ข่มมิดด้ามจริง ๆ จากการพบกัน สอง นัดล่าสุด โอ๊คแลนด์ชนะรวดทั้ง สอง นัดครับ เป็นการเปิดบ้านเฉือนชนะมาได้ ฟอร์มล่าสุดหลักเป็นยังไง เจ้าบ้านมาคาเทอร์กำลังอยู่ในช่วงของกำลังมาครับ สิบ นัดหลัง ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง ล่าสุดเพิ่งบุกไปเก็บชัยชนะเหนือเวสเทิร์นซิดนีย์มาได้กำลังใจเต็มเปี่ยมครับ ส่วนจ่าฝูงออกแลนด์ฟอร์มโดยรวมถือว่าทรงตัว แต่จุดที่น่ากังวลคือนัดล่าสุด พวกเขาเพิ่งพลาดท่าแพ้นิวคาสเซิลเจ็ตส์คาบ้านมา หนึ่งถึงสาม เสียหน้าจ่าฝูงไปพอสมควร เกมนี้พวกเขาต้องรีบกู้ศรัทธากลับมาให้ได้ครับ เจาะลึกตัวผู้เล่นกันหน่อยครับ มาคาเทอร์เจ้าบ้าน น่าจะมาในระบบ สี่ต่อสี่ต่อสอง วางเคอร์โตเฝ้าเสา แดนกลางมีคาเซเรสคุมจังหวะ โดยใช้กองหน้าคู่เป็นบอสเนียกกับดูรานคอยเข้าทำ ส่วนฝั่งออกแลนด์จ่าฝูง มาในแผนยอดฮิต สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่ง แดนกลางมีแวสตราเต้คอยตัดเกม ส่วนเกมรุกนำโดยเมย์และแรนโดคอยป้อนบอลให้หน้าเป้าอย่างคอสโกรฟ จบสกอร์ครับ เมื่อถึงจุดสำคัญ ไม้กั้นในวันนี้ครับ มาคาเทอร์เจ้าบ้าน เป็นต่อไม้กั้นที่ครึ่งลูกครับ ในตอนนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเปิดมาไม่สูงมากเท่าไหร่ครับ การที่เปิดไม้กั้นมาแบบนี้ เราจะได้เห็นการแข่งขันที่สนุกแน่นอนครับ ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ ขอเลือกเชียร์ไปที่โอ๊คแลนด์ เอฟ ซี ครับ คาดว่าจบเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง หรือออกแลนด์เบียดชนะ สองต่อหนึ่ง ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับทั้ง ห้า คู่วันนี้ ขอย้ำอีกรอบนะครับ ถ้าใครต้องการรับทัศนะเพิ่มเติม ทักบ้านเขียวมาได้เลยนะครับแอดร้อยหลา สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ